สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวนะครับที่สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ระยะทางนะครับจากกรุงเทพมาถึงจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยครับก็เป็นระยะทางประมาณ 160 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งเราขับรถเนี่ยก็ประมาณไม่เกิน 2 ชั่วโมงนะก็ถึงนะครับ ขับเรื่อยๆนะไม่ได้ขับเร็วอะไรมากมายนะครับ
500 meters, turn left
ตลาดริเวอร์แควปาร์ค
ตลาดนะครับ ตลาด
Head southeast, then make a U-turn.
เดี๋ยวเราหาอะไรกินที่นี่แล้วเราไปเดินริมน้ำกันนะครับ ครับ ตอนนี้เราจอดรถเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้เราอยู่ที่เป็นตลาดอยู่ติดกับ ริมแม่น้ำแควนะครับ เดี๋ยวผมหาอะไรกินก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราไปเดินดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไง อันนี้เป็นที่แรกที่เราแวะมาเที่ยวนะครับผม ขับรถจากกรุงเทพก็ประมาณ 160 โลนะ ประมาณนี้นะครับ นี่ตรงนี้ก็จะมีของขายเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินนะครับ ไปดูกันนะครับ สวยนะ กระเป๋าน่ารักนะ
จะซื้อให้เธอ
ของ ซื้อให้ไม่เอาแล้ว
กระเป๋าตังค์หาย
เนี่ยครับเขา <laughs> ลงมาของขายเพียบเลยนะ เป็นของแบบพื้นบ้านนะเนี่ย ขนมไทยเล็กๆเนาะ เดี๋ยวเราลองถามคนแถวนี้ดูก็ได้ เนี่ยของฝากเต็มเลย ของจะเป็นพวกเครื่องประดับนะ เต็มเลยนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทะลุออกมานะ ข้างหน้านะครับ ถ้าเดาไม่ผิดตรงนี้น่าจะเป็นแม่น้ำแล้วนะครับ แล้วก็มีตลาดอยู่นะ นี่นะครับ
มันเป็น point
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเนี่ยริเวอร์แควมีร้านอาหารมีอะไร
เขาเรียกตลาดอะไรก่อน
นี่นะ อุ้ยนั่นไงสะพาน
เปิด Google Map
นั่นไงสะพาน ไม่ต้องเปิดแล้วซิรินะสะพานอยู่ตรงนู้น
ถึงแล้ว สะพานข้ามแม่น้ำแค้วเหรอ
มาแล ว
สิริเปิด Google Map
ของขายเพียบเลย นี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ข้างหน้าทางเข้าสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ นี่นะบรรยากาศนะ นี่นะครับ อันนี้เขากำลังเหมือนกับทาสีเนาะนะครับ เดี๋ยวเราเดิน ไปตรงข้างหน้ากันนะครับ
มันยังมีรถไฟวิ่งไหมคะ อ๋อ มันมาเป็นเวลา พอมาเป็นเวลา
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing.
แต่เขากำลังซ่อมแซมเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ โอ้ยตรงนี้กลัว ตรงนี้ขาอ่อนแล้วครับ ตรงนี้ขาอ่อนแล้วครับ นี่นะ
Is this really happening? I can't be too sure, but one
โอ้ยขาอ่อนว่ะ ปึ๊บขาอ่อนแล้ว
ไม่มีอะไร
ขาอ่อน
ไม่มีอะไร
โอ้ยขาอ่อน
ปกติเลย
โอ้ยวิวสวยมากนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็น สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับเขากำลังทาสีใหม่สวยเชียวนะครับไปดูฝั่งนู้นไปดูฝั่งนู้น มีฝั่งนู้นบ้าง นี่ครับแล้วตาม ริมน้ำก็จะมีแบบว่าเหมือนกับเขาเรียกอะไรเป็นวัดเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ย
ร้านอาหารรีสอร์ท
ครับ นี่ครับ ครับเดี๋ยวเราจะเดินไปให้สุดเลยนะครับบรรยากาศตอนวันที่ผมมาเนี่ยคือมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะบรรยากาศดีนะแต่ว่าไม่มีฝนยังไม่มีฝนตกนะ
มันเหมือนหน้าหนาวแล้วมันไม่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ
มันจะเป็นเหมือนกับเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นปลายฝนต้นหนาวนะมันจะเริ่มหนาวแล้วเรายังมีฝนตกอยู่นะครับนี่นะ
ปลายฝนต้นหนาว แต่วันนี้ไม่ตกนะ
กลัว คือ ตอนนี้ขา กลัวเดี๋ยวก่อนขาอ่อนเดี๋ยวกลัวกลัวกลัวนะครับ ให้ดูนะแบบเฮ้ยมันน่ากลัวไม่เอาเข้าดีกว่ากลัวกลัวกลัว กลัวขาอ่อนเลย
อย่ามองไปข้างล่าง
เพื่อนๆรู้ไหมว่าสะพานเนี้ย สร้างมากี่ปีแล้ว ถ้าแบบว่าเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้นะแล้วรู้นะแบบพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าแบบสะพานนี้มีมานานหรือยังนะ เดี๋ยวเราจะเดินไปให้สุดทางนู้นเลยนะ
The people will walk.
คือตอนที่ผมมานะผมบอกก่อนนะ <laughs> ผมแบบขับไปผมก็หลงไปนะเพราะว่า ผมไม่เคยมาเลยนะครับเวลาพี่ๆท่านไหนเนี่ยถ้าเกิดว่าจะมาจากกรุงเทพนะให้มาทางเส้นอะไรนะ ทางหลวงสายเอเชียนะ323นะครับก็จะง่ายกว่านะเพราะว่าผมหลงเข้าไปอ้อมเส้นที่มันเป็นเหมือนเป็นตัดใหม่อะไรไม่รู้อ่ะกำแพงแสนนะแล้วมันแบบว่าคือแบบเฮ้ยมันไปหลงเข้าไปข้างในทางที่แบบมันไม่น่าขับเลยครับทางมันดีนะแต่ทางมันเล็กนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูบรรยากาศนะนี่จะเป็นขากลับแล้วนะครับผมนะครับ
323 กำแพงแสน ลงมา โอ้ยสวยคนละแบบ
เนาะ วิวมันคนละฝั่งเนาะฝั่งนู้นมองมามันก็คนละแบบฝั่งนี้มองมาก็สวยนะครับนี่นะเดี๋ยวให้แพนให้ดูใกล้ๆนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะ บรรยากาศดีมากนะครับ
With my life fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind.
ถ้ามาจังหวัดกาญเนี่ยนะคือต้องมาแวะที่สะพานข้ามแม่น้ำแควตรงนี้นะครับ ใช่ไหมใช่ป่ะพึ่งเนาะที่เราเห็นเขาถ่ายรูปอะเนาะ
มันเป็นจุดท่องเที่ยว
นะมันเป็นเหมือนจุดแวะมาเช็คอินแล้วก็แวะมาท่องเที่ยวนะครับผมนะครับ
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
ครับตอนนี้เราก็เดินมาจะสุดทางต้นทางนะที่เราเดินมาแล้วนะครับนี่นะ คือสะพานไม่ยาวมากนะ สะพานไม่ยาวมากนะครับเดินไม่เหนื่อยนะ
From nothing, I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the
นะครับตอนนี้เราก็เดินมาถึงฝั่งเดิมนะที่เราข้ามไปแล้วนะครับผมนะครับตอนนี้
โอ้ยมีแมวอยู่ตู้นแมว
นะครับนี่นะ นี่ครับตรงนี้นะต้นทางครับ
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
ครับบริเวณข้างหน้านะครับสะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ยก็จะมีของกินเต็มไปหมดเลยนะครับนี่นะ น้ำมะพร้าวอร่อยนะครับร้านนี้นะ ใครมาแล้วอย่าลืมแวะมากินนะ นี่นะ
25 บาท
ไม่รู้ราคาดีด้วยนะ
35 บาท
อยู่ตรงนี้ประจำเหรอครับ
ก็ จะจอดอยู่ตรงนั้นแหละแต่วันนี้ว่า
อ๋อแต่บริเวณนี้
ใช่ค่ะ
นะครับอย่าลืมมาอุดหนุนป้าแกนะนี่นะ
อร่อยค่ะ อร่อย
อร่อยนะครับ เดี๋ยวเราเดินมาจากข้างๆนะเราจะมากิน หาข้าวกินแถวๆนี้นะครับ นี่นะมีร้านอาหารมีอะไรข้างในตรงที่จอดรถก็มีนะครับแต่เราเดี๋ยวเรากินตามสั่งแถวนี้แหละนะครับนี่ตรงนี้นะครับ มาแล้วกะเพราหมูกรอบนะนี่นะครับ ของคุณแม่เป็นอะไร
ปลาหมึก
เป็นปลาหมึก
ไข่ดาว
นี่ครับปลาหมึกไข่ดาวเนาะนะครับ นี่นะครับอาหารมื้อแรกนะที่กาญจนบุรีนะครับนี่ครับ ร้านอิ่มสุขเลยนะร้านนี้นะครับนี่
อยู่ตรงสถานีพอดีเลย
เนาะใกล้ๆพอดี ครับตอนนี้เราทานอาหารเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะไป
มันเดินทะลุกันได้ค่ะ
ไหนกันดี ครับ นะเมื่อกี้เราทานอยู่ตรงนี้เองนะมาทะลุมาถึงที่จอดรถเราเลยนะครับนี่ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็พามาอัปเดตนะครับที่สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็สถานที่ท่องเที่ยวสวยมากๆแล้วก็อากาศดีมากๆเลยนะครับผมนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นข้อมูลสำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะเดินทางมาเที่ยวนะครับขอให้เดินทางกันโดยสวัสดิภาพแล้วก็มาเที่ยวให้สนุกนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปแล้ว